สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ คุณป้าคุณแม่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปของพิธีงานบวชของที่บ้านนะคะ ซึ่งก็ กำลังมีการเตรียมการ จัดทำที่เห็นนี้นะคะ ก็คุณป้าที่หรือว่าคนแก่แถวบ้านนะคะ กำลังจะจัดทำตรุยเอกกับตรุยโทนะคะ ซึ่ง เป็น เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเตรียมพิธีงานบวชนะคะ ซึ่งครั้งแรกก็จะเป็นการเตรียมพิธีการบวชนาคก่อนนะคะ ส่วนผสมที่ที่นำมาทำนะคะ ก็จะมีเป็นสีขาวจะเป็นเกี่ยวกับพลับพลึงนะคะ ก้านกาบของพลับพลึงค่ะ ส่วนสีเหลือง ก็จะเป็น ใบตองใบตองสุกนะคะ ซึ่งเป็นออกออกเฉดเหลืองอะค่ะ ส่วนสีเขียวก็จะเป็นใบตองสีเขียวค่ะ นะคะ ส่วนรายละเอียดนี้ก็ทางคนแก่คนเฒ่าก็จะเอาสามอย่างนี้เข้ามา ทำการเย็บติดกันแบบนี้ค่ะ ตามตัวอย่าง แล้วก็ประดิษฐ์ประดอยออกมาใส่ขันตามแบบนี้เรียกตรุยเอกกับตรุยโทนะคะ เห็นไหมคะ คนแก่คนเฒ่าแถวบ้านนะคะ ก็จะใส่ผ้าไหมกันนะคะ มีเจียด้วยค่ะ จะเป็นโฮล จะเป็นสมอนะคะ หลายอย่างค่ะ สำหรับคนแก่คนเฒ่าหรือก็ไม่ไม่ใช่เฉพาะคนแก่คนเฒ่าอะค่ะ พอมีพิธีบวชที่บ้านนะคะ ก็จะมีความภูมิใจมากอะค่ะ ร้องรำทำเพลงกันนะคะ ตามที่เห็นเนี่ยค่ะ คุณยายทำตรุยเอกตรุยโทเสร็จแล้ว คุณยายก็จะ อ่า มีความภูมิใจนะคะ แล้วก็นำไปวาง แล้วก็จะมีการฟ้อนรำนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น เอ่อ อุปกรณ์หนึ่งนะคะ ในการจัดเตรียมที่จะไว้โกน โกนผมนะคะ โกนผมนาคอะนะคะ ก็จะนี่ก็จะเป็น เอ่อ ตลับใส่ยาเส้นนะคะ มีกรรไกร มีแป้งโกรินนะคะ มี เขาเรียกอะไรนะคะ ขันห้า ส่วนในนี้ก็จะเป็น เอ่อ ขันที่ใส่น้ำข้างใน มีหญ้าแฝกนะคะ มีใบบัว ข้างในก็จะมีหอยนะคะ หอยจูบนะคะ ปลานะคะ เตรียมที่จะ เอ่อ มีดอกบัวด้วยค่ะ เวลา เอ่อ โกนผม นาคนะคะ ก็จะตัดผมใส่ในขันนี้ก่อนนะคะ คงไม่ต่างจากพิธี ตาม ตามภาคอื่นเหมือนกันนะคะ คงไม่ต่างกันมาก แต่ว่าอาจจะรายละเอียดนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองที่ทางบ้าน อ่า มีรายละเอียดแบบนี้ แต่ก็เลยนะทำคลิปมา ลองให้ อ่า พี่ๆชมดูอะค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นขันสำริดนะคะ แล้วก็ใน ในกระบุงนี้ก็จะมีเป็นข้าวเหนียวนะคะ ปั้นๆๆๆออกมาเป็น สิบเก้า สิบเก้า ชิ้นอะนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าไตรนะคะ เชิงเทียนค่ะ นะคะ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะคะ สละบาตร สละบาตรจะมีแขวนไว้อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็จะมีบายศรีนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ เอ่อ จะเป็นการขอขมานะคะ สำหรับ พี่นาคที่จะทำการบวชนะคะ ก็ใส่เสื้อสีม่วงเนี่ยค่ะ ทาง ทางอาจารย์นะคะ ก็จะมีการแนะนำให้เป็นการขอขมากับทางพ่อแม่ ญา ทางญาติปู่ย่าตายายอะนะคะ พี่น้อง นะคะพี่ป้าน้าอานะคะกำลังขอขมาอยู่อะค่ะ
อปตังกายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมังอโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง
ที่กำลังถือก็จะเป็นขันห้านะคะเรียกขันห้า
มามะอโหสิ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสามกรรมใด
คืออาจารย์จะ
ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกิน
พูดนะคะ แล้วก็ให้ทางเอ่อ
หรือหมิ่นประมาท พลาดพลั้ง
หลานที่กำลังจะบวชเนี่ยพูดตามค่ะ
ต่อคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณปู่ย่าตายาย ทั้งที่ต่อหน้าก็ดี
ซึ่งภาษาที่พูดก็จะเป็นภาษาเขมร
ลับหลังก็ดี ที่ควรก็ดี
นะคะ แล้วก็จะมีเอ่อเป็น
ที่ไม่ควรก็ดี หนักก็ดี
ภาษาบาลีอะค่ะ
หนักก็ดี เบาก็ดี
บางช่วงบางตอนค่ะ
เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ตั้งใจก็ดี ที่ไม่ตั้งใจก็ดี
เสียงที่
ด้วยกายก็ดี
พูด ตามเนี้ยนะคะ
ด้วยวาจาก็ดี
อาจจะเป็นเสียงที่ใช้
ด้วยใจก็ดี
คือจะเอ่อ ทำทำคลิปให้เร็วอะนะคะก็เลยอาจจะเสียงผิดปกตินะคะ
ข้าพเจ้ากราบขอขมา ลาโทษ ให้อโหสิกรรม
แต่เพียงแต่แจ็คอยากจะให้เห็น
แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
เอ่อ ในรายละเอียดขั้นตอนที่
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ที่อาจจะแบบว่า
ตราบเท้า
ครบถ้วนนิดนึงอะค่ะ
เข้าสู่
ก็เลยแต่ว่าไม่อยากให้เสียเวลานานในการรับชมอะค่ะก็เลยเร่ง
พระนิพพาน นิพพานะ ปัจจโยโหตุ
คลิปวิดีโอให้เร็วขึ้นอะนะคะ
กำนานคนเจ้าคือเจ้าคือลวงเคยพลาดเคยพลังมันทาโดยโลนสรานคนเจ้าคือได้
ส่วนคุณยายนะคะที่นั่งอยู่มุมซ้ายนะคะที่มีผ้าผ้าสีชมพูอยู่บนบ่านะคะ
เรียนก็ได้ดะคือได้ พุทธคือได้บัญชีหรือได้เปียในสเดบัญชีคือคือบัญชี คือคือสเดบัญชีในโอคือบัญชีก็
นี้คุณยายไม่ค่อยสบายนะคะคือคุณยายเป็นยายของพ่อนาคเองนะคะที่กำลังจะบวชเนี่ยค่ะ
จะตัวระบายดะ របស់ អស់ព្រឹក ពេលចិត្តសំនឹក នៃคนเจ้าสุบัญชีตาเลยตาเลยตานะก็ คนเจ้าบานจิตปรา
พอดีคุณยายเป็นมะเร็งนะคะ แล้วก็คุณยายก็อยากที่จะให้หลานบวช อยากเห็นหลานบวชอะนะคะ ก็เลย เอ่อ มีความสุขมากค่ะ แล้วหลานก็อยากจะบวช ให้กับคุณยาย คุณพ่อคุณแม่พอดีเลยอะค่ะ ก็เลยจัดพิธีบวชในครั้งนี้นะคะ ส่วนช่วงนี้ก็คงไม่ต่างจากทั่วไปของการบวชใช่ไหมคะ คงไม่ต่างกันค่ะ ก็คือเป็นช่วงที่ อ่า ญาติพี่น้องมาตัดผมกันก่อนนะคะ เขาเรียกปลงผมใช่ไหมคะ ค่ะ ช่วงนี้ก็หลายๆคนนะคะ แถวบ้านชาวบ้านก็มา ร่วมด้วยอะค่ะ เสื้อสีชมพูนะคะ คุณแม่แจ็คเองค่ะ ก็อายุมากแล้วค่ะ แปดสิบสาม ปีนะคะ ก็มาด้วยค่ะ ด้วยความภูมิใจ นะคะ ก็ถือเป็นหลานของคุณแม่เหมือนกันนะคะ ด้วยความที่หลายๆคนก็จะมีความภูมิใจนะคะ พอมีเสียงเพลงมีเสียงกันตรึมออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะ มีการร่ายรำฟ้อนรำกันไปด้วยอะค่ะ ด้วยความ สุขใจอะนะคะ ตามนี้ค่ะ ส่วนเสื้อสีเขียวนะคะ เป็นลูกชายของแจ็คเองค่ะ เขาบวชเมื่อปีที่แล้วค่ะ แต่ว่า เอ่อ หลานที่กำลังจะบวชนี่คือเป็นรุ่นเดียวกันกับลูกชายอะค่ะ ก็มาตัดผมเพื่อนด้วยค่ะ ก็ถือเป็นญาติกันค่ะ ทั้งหมดนี้ที่มาร่วมงานนี้ก็เป็นญาติๆกันทั้งหมดเลยค่ะ พี่ป้าน้าอานะคะ คุณตาคุณยายนะคะ ทั้งหมดเลย ค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลืองาน และที่กำลัง กำลังรำอยู่นี้นะคะ ก็จะมีเป็น เอ่อ วง วงแถวพื้นบ้านนะคะ ที่ เอ่อ ร้อง ร้องเพลงแบบแถวพื้นบ้านนะคะ จะเรียกเป็นกันตรึมใช่ไหมคะ การแสดงแบบพื้นบ้านนะคะ เอามาทำการ อ่า ให้ช่วย เอ่อ เอ่อ ร้องเพลงหรือว่าเล่นกันตรึมคลอกับการสู่ขวัญไปด้วยอะค่ะสู่ขวัญนาคไปด้วยค่ะ
គិត ដល់គុណ អដែល វាបាន សភា បាន កណា ជួត្រៃញាតិសតាបងប្អូនប្រុសស្រីក៏កាន់ត្រួយអេងត្រួយធោអើយងាកងាកបានតាំងចិត្តល្អក៏ពីរោះតាំងចិត្តឲ្យនឹងកំលឹងនៅខ្លួនអូទៅហើយក៏ក៏គ្រូប្រាប់ក៏ខ្លាក៏ស្ដាប់ប្រាប់ក៏ឲ្យជឿធ្វើវត្ត អរអូហើយ ចុះហើយចេញដល់ណាគេវងរំណោ ឡាភ្លឹងណាអ្នកអើយញណាយគុំសោទៅឆ្ងាយភ្លឹងណាអ្នកអើយអូគុំសោទៅឆ្ងាយវាលមួយនឹងកាយម៉ាយនឹងចប់ណៃដងក៏ដងអើយមិនអាចនឹង
ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เอ่อ เวลาบวชประมาณตีสี่นะคะ ซึ่งบวชพระเสร็จแล้วค่ะ ตีสี่ถึง เอ่อ ประมาณหกโมงเช้าค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการฉลองพระใหม่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เห็นชุดเหลือง เห็นผ้าสีเหลือง แล้วรู้สึกปลื้มนะคะ แจ็คเองก็ ก็คือ ปลื้มใจมากค่ะ ที่เห็นหลานบวชนะคะ เห็นผ้าเหลืองแบบนี้เหมือนกับตอนที่บวชลูกชายนะคะ ปลื้มใจที่สุดเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ส- สำหรับ อ่า เอ่อ ท่านผู้ชมคลิปนะคะ พี่ๆทุกๆท่านนะคะ ไม่เบื่อกันนะคะ การชมคลิปครั้งนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์นะคะ หรือว่า เอ่อ ทำให้ เอ่อ พี่ๆทุกท่าน แล้วก็คุณพ่อคุณแม่อาจจะ เอ่อ อืม ได้ชมขั้นตอนของการบวชของแถวบ้านนะคะ ท่านเจ้าคณะอำเภอค่ะ ที่เห็นอยู่นะคะ ใส่ อ่า จีวรที่ออกสีเข้มๆนะคะ นะคะ เป็นเจ้าคณะอำเภอท่านอุปัชฌาย์นะคะ ด้วยค่ะ นะคะ ขอบคุณอย่างที่สุดค่ะ ที่รับชมคลิปนะคะ เอ่อ แล้วก็ขออนุโมทนานะคะ สำหรับ เอ่อ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่าน พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ที่ได้รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณอย่างที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ